ครับได้เรียกบุตรสาวเซเว่นมาส่งมันของอยู่ครับ
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวหยังกับการถ่ายทำครับ
อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะ ครับเขาก็ทำการขีดซอง สวัสดีครับ ผมอาจารย์เปรมมือกลองประจำวงนกเจ่าแบนด์ครับเมื่อนี้สิมาทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้งานฤดูกาลนึงแล้วยังบ่ได้เคยทำความสะอาดมันเลยว่ามันมียี่ห้ออย่างไหนครับอุปกรณ์ที่สำคัญในการตีกลอง ชิ้นแรกครับไชน่าเบอร์ยี่สิบสองยี่ห้อเอ่อคิงดากอนอันนี้บูซาต่อมาจากจานไก่มือกลองมนแคนแก่นคูนครับเปิดอนุเคราะห์มาให้ ให้ดูแลต่อ
ว่าแม่นโฮมกลางแดดดิ
อันที่สองครับสเปซสิบนิ้วของยี่ห้ออย่างช้างเนาะ
สร้าง
ยี่ห้อช้างยี่ห้อบางซื้อช้าง
เอายี่ห้อสร้างสร้างนะ
แตกแล้ว
สร้างสร้างนะ
แตกแล้วครับนี่แตกแล้ว ชิ้นต่อไปครับ อันนี้ ซินเจียนเอ่อเป็นซินเจียน แซด บี ที ตัวหนังสือน้อยครับเป็นฝาบนตัวนี้เป็นฝาบนตัวนี้เป็นซินเจียน แซด บี ที ตัวหนังสือใหญ่ครับมีหูเจาะพร้อมสองหูเป็นฝาล่างฝาล่างครับตัวนี้
เอามันตัวใหญ่ตัวน้อยมันคือบ่คือกัน
มันคนละรุ่นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น อันนี้ใช้เอฟเฟกต์ครับแตกขึ้นกัน เริ่มเริ่มมาสุดแล้วตัวนี้ก็แตกขึ้นกัน นี่ครับ ราคาตัวนี้ประมาณอยู่ หกร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูก ต่อไปเป็นแฉอิงกีสิบเจ็ดนิ้วครับปกติเป็นแฉหนึ่งแต่ผมแฉหนึ่งแตกเลยเอามาแล้วมาใช้เป็นแฉสองแทนจริงไม่เป็นแฉหนึ่งครับ นี่อิงกีกันครับอิงกีสิบหกนิ้วอันนี้ได้ความรู้ข้อมาจากน้องฮักมือกองข้าวปุ้นแบนด์ของซิงซูซ่า
โอ้ยแม่
เพื่อนไห่มาซื่อๆเนี่ยครับมันแตกแล้วคนละไห่มาใส่เดี๋ยวไปทัดไปเจียวออกก็ใส่อะไรที่เอา ตัวนี้ ซินเจียน Z custom อันนี้ก็บูซาต่อมาจาก จานโต้เอกชัยมิวสิกอยู่ทางศรีสะเกษครับเอกชัยมิวสิกทางศรีสะเกษร้อยเอ็ดทั้งบุรีครับ ตัวนี้ก็คือว่าเสียง คือว่าใส่ได้มากเลยล่ะ ตัวนี้ที่ว่ามันแตกเป็นแชร์สองสิบเก้านิ้วของ มันอ่านทางใดก่อน T Z H หรือ H
ที แซด เอส
นี่เนาะ เออนี่แหละครับแต่มันแตกแล้วบริษัทครับเสียออกแล้วมันนักมันนักไป นัก นักเคสตัวนี้ มานี่ที่เอาออกมาทำความสะอาดขั้นตอนทำความสะอาดที่มีอะไรเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับไป ขั้นแรกเขาต้องมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่ทำความสะอาดแชร์น้ำยาผมได้สั่งมาแล้วสั่งมาจากญี่ปุ่นมาหอดมื้อเช้านี่
ยี่ห้อเพียงคือส่งนักขักแท้
อายิโนโมโตะ ครับเขาก็ทำการขีดซอง อุปกรณ์ก็เตรียมมาแล้วน้ำกับคำสาม เอา ผงชูรสมาละลายน้ำครับ
ไปยังคือใส่ผงชูรส
ใส่มันกัดกัดพวกสนิมกัดแมงออกนะ
แสดงว่าอยากให้มันขาวนี่เอาผงชูรสล้างหน้าเลยแล้ว
เออได้ นัวขนาด แค่อยากให้มันนัวลายใส่ลายใส่ลายแสบลายมอยลายหล่นเบิด นี่อยากห้อนนะ ว่าฝนตกเลย อันนี้ก็สลาวน้ำ สลาวนะเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้เออสลาวน้ำ
จะแปลเป็นไทยก็คนน้ำ
เออคนครับคนคนคนแล้วมันควาย
โอ้ไทยไหน
ควายนะคือ
ควายคืออุปกรณ์
เออเอาลามหมดตากล้องสูบาทนี่
เออ วันนี้ มันอะไรแล้วก็ เอาก็ไปเอาเสีย เดี๋ยวเตรียมไว้มาลุกนี่ นี่เขาสิแช่ สิแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยมาคัดขี้สนิมออกครับแล้วค่อยมาเบิ่งที่หนึ่งแดดเขาหุ้ม ครับมาเบิ่งมาเบิ่งสีน้ำครับวันนี้หลังจากที่เขา เอาแช่ลงมาแล้วสีน้ำมันสิเปลี่ยนไปเลยว่าจากที่แรกมันจะเป็นสีใส บัดนี้มันจะเป็นเริ่มเป็นสีฟ้าๆขุ่นๆเขียวๆนะครับเพราะว่ามันสิกัดพวกขี้มือขี้เกลือสีสนิมมันยังที่เขาอ่อนบาย
ตัวนี้เป็น
มือเขาสกปรกพวกฝุ่นพวกยัง
วิธีการทำความสะอาด
มันสิเฮ็ด
คือจันเปรม
ให้ ขี้มือนี่ออกออกจากแชร์ขั้นตอนต่อไปเขาก็สิเอาแชร์นี่ออกไปเสร็จ
เอ้า เอาคือข่าว
หรือเขาสิเอาสกอตไบรท์นี่ถูก็ได้ครับ
เอาข่าว
ครับเรียกบุตรสาวเซเว่นมาส่งมันของอยู่ครับ
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวหยังกับการถ่ายทำครับ
ครับเขาก็สิถูถูไปเรื่อยถูไปเรื่อยจน
ซื้อกองสุดขาเดียวกูเนี่ย
จนขี้เขียวมันออก หลังจากเสร็จแล้วก็เอาไปตากลมไว้ให้มัน
มะนาว ปล่อยที่เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนได้อยู่มั้ง
เอาผ้าแห้งมาเสร็จแล้วค่อยเอาแล้วค่อยซื้อน้ำยาเสร็จแก้มาเสร็จผู้ใดสนใจก็เอาไปใช้ได้ครับลองลองเห็ดเบิ่งบ่เสียหลายดอกบ่เกินยี่สิบบาท
โอ๊ยทำไมว่ามันอ้วน
แต่ก่อนมันดำๆนี่ดำแห้ง
ดำทำเด้อ
ดำจนดำปื้อๆเลยนะ
เป็นอะไรดำปื้อๆต้องอธิบาย
ดำ ดำปี้ๆ
ดำจนซิ้ว
เออดำเป็นแร่บักตากล้องว่าเดี๋ยวมันเห็นเลยนี่ เดี๋ยวขึ้นภาพให้มันบอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ว่าความแตกต่างมันเป็นอะไรนะครับ มือกลองแถวบ้านเขาผู้ใดสนใจก็ลองไปเห็ดเบิ้งจริงๆน้ำยาเห็ดมีอยู่ครับแต่บ่มีเงินซื้อแพง
ผงชูรสซองจากบาท
ฟองผู้ตรวจซองละสิบบาทสองซอง
ฉันเป็นเทียบซ้ายเบรกกับต้มเอา
อันนั้นเสียบาทนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง และติดตามความเคลื่อนไหวในเพจนกเจ่าแบนด์ Fc นะครับลิงก์ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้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  ตรงนี้นะครับ เด้อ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 